เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสร้างบ้านตรงภูเขากันนะครับอ่าถามว่ามันจะเป็นบ้านยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราหาที่มันเป็นแบบเป็นหลุมในภูเขาแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยอันนี้น่าใช้ได้เลยนะแต่แบบอาจจะต้องอุดนิดนึงนะครับผมเอาล่ะปิดมาประมาณตรงนี้แล้วกันครับพวกแบบที่เป็นเหมืองเนี่ยเราไม่ต้องการนะฮะเอาล่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใช้ได้อยู่นะอย่างต่อไปครับเดี๋ยวขอวางแคมป์ไฟก่อนมันมืดมากเลยอะแถวเนี้ยแปะไว้ตรงกลางนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะพิมพ์หาเป็น spruce ก่อนเลยนะครับเอาของพวกนี้มาครับผมได้ใช้แน่นอนฮะอย่างแรกถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็ต้องมีบันไดก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะวางเป็นบันได slab ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอ่าทีละ step ครับผมปุ๊บอันนี้อุดไปก่อนแล้วกันแล้วก็ขึ้นมาชั้นตรงนี้นะครับมาตรงนี้ต่อแล้วกันครับผมวางไว้แบบนี้ใช้ได้อยู่นะนี่เป็นทางขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะวางรั้วซะหน่อยละกันนะครับเป็นการเหมือนว่าปิดขอบนะครับผมปิดขอบบ้านมาครับปุ๊บประมาณนี้ฝั่งนี้ด้วยครับตีกรอบมาโอเคอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบทางเข้าบ้านของเรานั่นเองครับผมซึ่งเดินลงมาอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็นโซนแบบว่าเผาของกันดีกว่านะครับนี่ทุบไปก่อนปุ๊บประมาณนี้เนาะแล้วก็ตีรั้วมาสักหน่อยละกันนะครับนี่เพื่อความสวยนะครับผมอย่างแรกเลยนะทุบข้างล่างครับผมวางเป็นแคมป์ไฟแบบนี้ครับคือมันจะมีเอฟเฟกต์ควันไงทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาพวกเตาเผาเนี่ยมาวางไว้ด้านบนได้เลยฮะมันก็จะเหมือนแบบเรากำลังเผาของอยู่นั่นเองครับผมไหนลองวางดูซิประมาณนี้นะครับปุ๊บอ่านี่ไงคุณผู้ชมข้างล่างสวยเลยนะแล้วก็น่าจะต้องมีกล่อง craft หน่อยวะกล่อง craft วางไว้ตรงนี้แล้วกันครับโคมไฟด้วยแล้วกันครับมืดจัดเลยเนี่ยอ่าหนึ่งอันตรงนี้นะครับตรงนี้ก็แบบผมว่าจริงๆเนี่ยบาเรลเนี่ยมันดีกว่ากล่องนะครับแบบคือจะวางยังไงมันก็เปิดได้คุณผู้ชมแต่ว่าข้อดีของกล่องคือมันเชื่อมสองกล่องได้ไงแต่เราก็จะใส่เป็นบาเรลไว้ตรงนี้แล้วกันครับเอาล่ะถือว่าใช้ได้อยู่ครับแล้วก็ตรงนี้ผมอยากใส่เป็นหิมะไว้ว่ะนี่จะได้สวยๆนะฮะสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำเป็นโซนแบบว่าที่นอนของเราดีกว่าคุณผู้ชมเออซึ่งผมจะวางตรงนี้เนี่ยให้ระดับพื้นมันเท่ากันแล้วกันนะครับนี่จะได้สวยเนาะสำหรับเตียงครับผมเอาเป็นเตียงสีอะไรดีสีแดงแล้วกันเนาะน่าจะ basic สุดแล้วฮะอย่างแรกเราก็จะวางเป็นบันไดนั่นเองนะครับเอ้ยนะวางแบบนี้อ่าแล้วก็เตียงครับผมหนึ่ง สองครับผมและข้างเตียงเนี่ยเราก็จะวางเป็นบาเรลนั่นเองนะครับหนึ่ง สองครับผมแล้วก็บันไดแบบกลับด้านนั่นเองครับแบบนี้อ่า trapdoor ต่อไปครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็นแบบกระถางดอกไม้นะครับเออวางตกแต่งให้มันสวยๆนะครับผม flower pot ของเราวางไว้แบบสองอันเลยปุ๊บแบบนี้ฮะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบดอกไม้แล้วกันแล้วก็เป็นต้นนี้ครับผมนี่น่ารักจัดเลยแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ทุบไปก่อนเลยเราจะใส่เป็นแบบชั้นหนังสือนะครับเพิ่มความสวยงามครับผมยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมสวยไหมเออใช้ได้เลยนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังมืดหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้เพิ่มไฟกันดีกว่าส่วนด้านนี้อ่ะเดี๋ยวเราทำเป็นทางขึ้นนี้หน่อยดีกว่านี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับถามว่าทำอะไรเราจะทำเป็นโซน enchant นั่นเองคุณผู้ชมอย่างแรกก็โต๊ะ enchant ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยด้านหลังครับผมอุดมาเลยเนี่ย bookshelf นะครับใส่เข้าไปเอาล่ะอุดมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยข้างๆนี้เราก็จะวางเป็นสองอันนี้ครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเอาเป็นแนวนี้แล้วกันแล้วก็ anvil นะครับวางเข้าไปครับผมซึ่งเวลาเรา enchant เนี่ยก็น่าจะต้องมีกล่องเก็บของด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้วางเป็นบันไดแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็บาเรลยัดเข้าไปเลยครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ครับผมนี่สวยงามนะฮะทีนี้ผมมันยังมืดใช่ไหมเราจะเอาโซ่เนี่ยต่อลงมาครับประนึงนะเอาให้มันตรงกับตรงเนี้ยอ่าต่อมาแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วเราก็จะต่อเป็นแบบว่า lantern นั่นเองให้มันห้อยอยู่ครับเป็นไงเป็นโคมไฟที่แบบห้อยอยู่นะครับซึ่งผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะเราจะทำเป็นหลายๆอันเลยฮะเพิ่มความสวยงามในถ้ำนะครับผมหรือว่าจะวางไว้เฉยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะก็ผมคิดว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเราแอบใส่เป็นแบบกระจกหน่อยดีกว่าเออโชว์ความเป็นเหมืองนะครับไหนๆก็มีเหมืองแล้วไงเราต้องโชว์หน่อยครับปึ๊บวางไว้แบบนี้ฮะเฮ้ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปมันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นบอกว่าเหมืองข้างในนะครับโอเคเดี๋ยวลองใส่ไฟก่อนเป็นไงครับผู้ชมดูสวยไหมวิวข้างในเหมืองนะครับผมนี่มีแสงละมุนละมุนนะครับจัดว่าแจ่มครับผมส่วนพื้นที่ว่างๆเนี่ยเราก็ยัดบาเรลไปได้นะปึ๊บใส่เป็นประมาณนี้ครับก็คือแบบเป็นคลังเก็บของทั่วบ้านเลยอ่ะอ่าตรงนี้ว่างอยู่ใช่ไหมใส่เข้าไปดิครับประมาณนี้โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมมีหนึ่ง trick นะครับผมสำหรับตรงที่มันมีหิมะเนี่ยเราสามารถทำห้องลับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขุดลงมาแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ขุดเข้ามาครับผมจัดไปถามว่าทำยังไงนะครับห้องลับเนี่ยอย่างแรกเลย powder snow ครับผมเอามาก่อนเลยซึ่งเราจะวางไว้อ่าด้านบนตรงนี้นะครับคือแบบถ้าเราไม่สังเกตจริงๆเนี่ยมันจะแยกไม่ออกเลยนะว่าแบบมันเป็นคนละอย่างกันนะครับก็คือมาตรงมุมนี้ผมแล้วก็ไหลลงมาได้เลยแล้วเราก็ต้องการบันไดลิงนั่นเองนะครับนี่ ladder ครับผมแปะแบบนี้ฮะให้เราขึ้นมาได้นะครับไหนดูซิไหลขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นไงคุณผู้ชมโคตรเนียนนะครับแทบแยกไม่ออกอ่ะแล้วเราก็จะลงมาตรงนี้ผมนี่เป็นห้องลับของเราเราจะเก็บของไปเลยครับปึ๊บสมมตินี่เป็นห้องลับแบบเก็บเพชรแล้วกันเพชรทอง netherite นะครับใส่เข้าไปครับผมเป็นคลังสมบัติของเรานั่นเองนะฮะเออโคตรเฟี้ยวบอกเลยมีห้องลับแบบนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งไอเดียนะครับผมออกมาตรงนี้หน่อยแล้วกันเอาล่ะสำหรับภาพรวมของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นแบบเหมือนเป็นการยึดหลุมในภูเขาเนี่ยมาเป็นบ้านนะครับซึ่งเหมาะสำหรับบ้านเริ่มต้นก็ผมก็คือแบบบางคนเนี่ยขี้เกียจสร้างบ้านไงเราแค่มาวางเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งนิดหน่อยนะครับเราก็ได้บ้านแล้วนะแล้วก็อ่านี่แคมป์ไฟตรงนี้นะครับผมโอ้โหแจ่มเลยสำหรับ seed เนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่แบบอยากมาเล่นตามนะฮะเอาล่ะเล่นอย่างต่อไปนะครับก็ผมไปเจอมาครับเป็นแบบถ้าเราเนี่ยขึ้นไปบนความสูงสูงสุดใช่ไหมมันเท่าไหร่นะสามร้อยยี่สิบป่ะอ๋อนี่ไงสามร้อยสิบเก้านะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเหมือนแบบถ้าเราวางเป็น powder snow เนี่ยเราไม่สามารถออกมาได้คุณผู้ชมวางไว้ประมาณนี้เนาะอ่านี่จะเป็น powder snow นะครับไหนดูซิเข้ามานะครับผมโดดไปปุ๊บเออเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนมันติดแงกเลยออกมาไม่ได้นะครับแต่ปกติมันก็ออกมาไม่ได้อยู่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวขอไปลองใน bedrock แป๊บหนึ่งนะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวลองดูนะครับจากวันนี้เนี่ยมันจะหนีออกไปได้หรือเปล่านะครับเป็น survival นะครับผมไหนดูซิอ่ะเข้ามานะครับเอ้ยคุณผู้ชมดูดิมันออกมาไม่ได้เลยมันแบบเหมือนโดนขังเลยอ่ะคุณผู้ชมบล็อก powder snow เนี่ยในความสูงสูงสุดนะครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบกับดักที่เอาไว้ขังเราได้เลยอ่ะเอาไปลองทำดูได้นะคุณผู้ชมและอย่างต่อไปนะครับก็เราเนี่ยสามารถ craft ที เอ็น ที พิเศษได้นะครับเพียงแค่เราเนี่ยมาเปิดตรงนี้นะครับผม education ครับอ่าเปิดไว้นะแล้วเราก็จะเอาโซเดียมมานะครับนี่หรือ เอ็น เอ นั่นเองเนาะบวกกับ ที เอ็น ที ครับผมไหนดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมาคุณผู้ชมมา craft กันเลยนะครับวาง ที เอ็น ที ไว้นะครับแล้วก็นี่โซเดียมอยู่ด้านบนใช่ป่ะนี่ไงมันก็จะเป็น underwater ที เอ็น ที นะหรือแบบ ที เอ็น ที ใต้น้ำอะไรเงี้ยซึ่งมันจะต่างจาก ที เอ็น ที ปกติยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะครับผม underwater ใช่ไหมจุดไปดิครับเจ้านี้มันก็จะเป็น ที เอ็น ที แบบสีฟ้าเลยนะครับระเบิดไปดิครับเฮ้ยคุณผู้ชมระเบิดใต้น้ำได้ครับดูดิบล็อกพังเลยนะปกติเนี่ย ที เอ็น ที แบบเจอน้ำปุ๊บมันระเบิดไม่ได้อะเดี๋ยวเราจุดปกติให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ ที เอ็น ที ปกตินะระเบิดไปครับผมนี่ไงเห็นไหมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแต่พอเป็นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวางเยอะๆเลยแล้วกันไหนดูซิมันจะแรงแค่ไหนนะครับระเบิดไปดิครับนี่ระเบิด ที เอ็น ที ใต้น้ำนะครับผมเรามาดูความโหดกันดีกว่าโอ้โหผู้ชมเละจัดเลยครับอะไรวะเนี่ยเป็นระเบิดที่แบบระเบิดใต้น้ำได้ชิวๆเลยฮะสุดยอดจัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแบบนี้ดูแล้วกันนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับผมใส่ ที เอ็น ที เข้าไปแล้วก็จุดนะครับปุ๊บอ่าเนี่ยไหนดูซิมันจะทำลายบล็อกได้หรือเปล่านะครับนี่เห็นปะทำลายไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ underwater นะครับผมมันก็จะระเบิดเละแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโอ้โหสุดจัดเลยคุณผู้ชมเอาไปลองเล่นกันดูได้ฮะและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็เราเนี่ยสามารถเอา end crystal เนี่ยกลับมาที่โลกปกติได้นะครับผมแบบจากใน The End นะฮะอย่างแรกก็มา The End ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยน่าจะต้องฆ่ามังกรนะครับเอาเป็นว่าทับคิวเลยแล้วกันง่ายดีจ่ายไปเลยครับเจ้านี้อ่ะตายเรียบร้อยนะครับผมซึ่งพอฆ่าเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะต้องเอา end crystal เนี่ยมาวางไว้รอบๆนะครับผมปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะเราวางแบบนี้เสร็จใช่ไหมคุณผู้ชมก็คือเราต้องเข้ามานะครับแล้วก็ทุบแปนหนึ่งครับผมอ่ะแล้วก็จะ warp กลับมานะครับซึ่งเดี๋ยวขอลองกลับไปเช็คก่อนว่ามันยังอยู่หรือเปล่าเอาล่ะกลับมาแล้วนะครับนี่ไงคุณผู้ชมมันจะมีแบบแสงส่องอยู่นะครับแต่ว่ามังกรเนี่ยไม่ได้คืนชีพนะครับผมขั้นตอนอย่างต่อไปฮะเราก็จะต้องเอา piston เนี่ยมาดันนั่นเองนะครับไหนดูซิจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยดันมาแบบนี้ได้ปะฟึบอ่ เหมือนจะพอดันได้อยู่นะครับดันลงมาแบบนี้นะครับปุ๊บอ่าเฮ้ยลงไปแล้วผู้ชมอีกหนึ่งครับนี่ไงผู้ชมกลับไปแล้วผมจะวันนี้อ่ะเราไปเช็คดูดีกว่านะครับไหนดูซิว่ามันมาหรือยังเอามันอยู่ไหนวะเนี่ยผู้ชมหรือว่าประตูที่ผมเสกมันเล็กเกินไปวะผู้ชมมาหนึ่งนะเราสร้างเป็นอันนี้ก่อนครับอันใหญ่เลยอ่ะเอ้ยผู้ชมผมดันมาครบแล้วว่ะแต่แบบไม่รู้มันไปโผล่ที่ไหนฮะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะก็คือมันดันมาได้นี่แหละแต่แบบผมอาจจะสร้าง portal พลาดตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะครับผมและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่า anvil เนี่ยสามารถหยุดระเบิด ที เอ็น ที ได้นะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่านะเราต้องมา test กันครับผมก็คือวาง ที เอ็น ที ไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วาง anvil ไว้ด้านบนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันจากวันนี้จุดไปดีครับแล้วก็ anvil ลงมาทับแบบนี้นะครับปุ๊บอ่ะไหนดูซิหยุดการระเบิดได้จริงหรือเปล่าเฮ้ยจริงว่ะโอ้โห anvil มีพลังนี้ด้วยเหรอและอย่างต่อไปครับก็จะเป็นแบบว่าน้ำเนี่ยสามารถทะลุอากาศได้นะครับถามว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าอย่างแรกเดี๋ยวเราต่อขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับปุ๊บก็คือสมมติเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลูกข้าวใช่ไหมแล้วก็วางน้ำไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองพรวนดินดูแล้วกันพรวนไปตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันจะทะลุมาถึงอันนี้ได้ไหมเราต้องมาลองดูนะครับถ้าได้เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยของจริงว่ะน้ำมันทะลุอากาศมาได้นะครับมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยคือปกติเนี่ยน้ำมันจะต้องแบบส่งเชื่อมดินมาใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับเป็นช่องว่างอากาศไปเลยนะตรงนี้เนี่ยแต่น้ำมันดันมาถึงได้ What the fuck งงจัดเลยอะไรวะเนี่ยและอย่างต่อไปนะครับก็ soul sand เนี่ยสามารถทำลายบล็อกพวกแบบ gravity block ได้นะครับหรือแบบพวกทราย gravel อะไรแบบเนี้ยที่มันจะไหลลงมานะครับผมมาเดี๋ยวลองดูแล้วกันอย่างแรกเราก็จะวางเป็น soul sand ไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ทีนี้เนี่ยเริ่มจากทรายแล้วกันครับเราก็จะวางขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมไหนดูซิทำลายได้จริงหรือเปล่าขุดไปเลยครับฟืบเออว่ะผู้ชมดูดิเด้งหมดเลยนะครับไอพวกแบบ gravity block อะแล้วต่อไปก็จะเป็น gravel แล้วกันมาไหนดูซิ gravel ของเราทุบไปเลยผมปรืบไหลลงมาโอ้โหเด้งครับผมก็คือแบบทำหน้าที่เหมือนท็อตได้เลยนะอันนี้เนี่ยและสำหรับอย่างต่อไปนะครับก็ lantern เนี่ยหรือแบบโคมไฟนะครับผมมันจะไม่โชว์บน map ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ map ของเรานะครับผมจัดมากดคลิกขวาไปเลยครับนี่มันก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองวางเป็นแบบพื้นที่ lantern ขนาดใหญ่ดูแล้วกันนะครับไหนดูซิว่ามันจะโชว์บน map หรือเปล่าอย่างแรกเดี๋ยวลองเป็นอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น red concrete นะครับผมซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเห็นว่ามันจะมีจุดสีแดงบน map นะครับผมก็คือแบบถ้าเป็นบล็อกปกติเนี่ยมันก็จะโชว์บน map อย่างนี้แหละเห็นว่าผู้ชมตรงนี้เนี่ยมีสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเราวางเป็น redstone lamp เลยครับซึ่งจากวันนี้เราจะ fill มาเลยนะครับ redstone lamp ใช่ไหม enter ไปดิครับเห็นปะมันก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราดูใน map เนี่ยมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่งดูไปครับเฮ้ยไม่มีเลยนะผู้ชมเห็นปะมันมีแค่แบบคอนกรีตสีแดงที่เราวางไว้อะแต่ redstone lamp ที่มันเป็นแผ่นแบบเนี้ยพื้นที่ใหญ่ๆอะไม่มีเลยครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะอ่ะสมมติแบบใส่บล็อก redstone เพิ่มไฟไปด้วยแล้วกันไหนดูซิจะได้หรือเปล่าจากที่ดูเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีนะครับมีแต่แบบเป็นจุดสีแดงเล็กๆเฉยๆอะอะไรวะเนี่ยมันคือบล็อกล่องหนเหรอเอาไว้สร้างเป็นฐานทัพลับที่แบบไม่โชว์ใน map ก็ได้เนี่ยและอย่างต่อไปครับเขาบอกว่าบล็อก primarine เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องมาพิสูจน์ครับผมวางไปแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้จะจ้องเลยนะอันนี้ก็คือเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วมันจะเปลี่ยนด้วยเหรอเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไหมมันเริ่มเป็นแบบสีฟ้านะครับผมแบบฟ้าขึ้นเรื่อยๆเลยอะตอนแรกมันจะเป็นออกเขียวๆนะครับอันนี้เป็นฟ้าแล้วอะผมไม่ได้ตาฝาดด้วยนะครับมันเป็นฟ้าจริงๆนะถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยเรามาทำดูได้นะครับดูดิเห็นปะมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยตอนนี้เป็นสีนี้อยู่ใช่ไหมอีกแป๊บนึงมันก็จะเป็นสีเขียวไปเรื่อยๆปะเปลี่ยนไปจริงด้วยครับโอ้โหสุดยอดว่ะเป็นบล็อก อาร์ จี บี ในเกม Minecraft นี่หว่าและอย่างต่อไปนะครับก็เขาบอกว่าเค้กเนี่ยเป็นบันไดที่แบบเร็วที่สุดสำหรับม้าแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะอ่าวางไว้ตรงไหนดีครับว่าแต่ว่าสำหรับเค้กเนี่ยมันจะมีด้านที่แบบมันถูกกินมาอยู่นี่หว่าน่าจะต้องสร้างตามด้านนี้นะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวลองกันดูดีกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยวางไปแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆกินมาทีละ step นะครับผมเข้ามาครับปึ๊บเหมือนรู้สึกว่าเวลากินมันจะมีอยู่หก step ปะถ้าจำไม่ผิดเอ้ยมันเยอะกว่านี้นี่หว่านี่ไงขั้นสุดท้ายของเรานะครับมันก็จะมีแบบไล่ระดับมาแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเรากระโดดขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าทำถูกแล้วแหละอ่าเนี่ยข้าง ค่อยๆไต่ขึ้นมาได้นะครับต่อไปก็จะเป็นม้าครับผมเรียบร้อยเชื่องแล้วนะครับเจ้านี้ใส่ saddle ไปดิครับไหนดูซิมันจะเร็วจริงหรือเปล่านะครับสำหรับแบบบันไดของม้าเนี่ยสาม สอง หนึ่งขึ้นมาครับฟรึบโอ้โหผู้ชมหนึ่งวิเท่านั้นอ่ะหนึ่งวิคือแบบขึ้นมาหก เจ็ดบล็อกได้เลยเหรอเอาใหม่ดิปกติถ้าเราขึ้นแบบนี้เนี่ยเมื่อใช้เวลาเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สามอ่ะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูใหม่นะหนึ่งนะครับผมโอ้โหเนี่ยนับแค่หนึ่งมันก็ขึ้นมาได้แล้วอ่ะโอ้โหเป็นบันไดที่แบบเร็วที่สุดสำหรับม้าจริงๆเลยนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ